สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับครูฤทธิ์มานำเสนอ Aquarich Thailand
แอโรบิคในน้ำสุขภาพแข็งแรง
นอนหลับสบาย
สบายใจสดชื่นสบายใจ
ทั้งบวมทั้งเจ็บ ดีขึ้น
มันมาก ชื่นใจมาก
เล่นมีความสุขมากค่ะ
แข็งแรงขึ้นสวยขึ้น
สวยเป๊ะเวอร์
เยี่ยมเลย
เหนื่อย
อะไรที่ดีมากค่ะ
น้ำเยี่ยม สุดสุดแข็งแรงขึ้นสนุกนานมาก
แข็งแรงดีค่ะ
สู้ๆสีวันนี้แข็งแรง
สุขภาพดี
โอค่ะ ครูฤทธิ์เยี่ยมสนุกค่ะ
สนุกดีมาก
อายุ 17 ปีจะถึง100แล้ว เนี่ยแอโรบิคในน้ำเนี่ยเบื่อหน้าครูเป็นน้ำเนี่ยเบื่อหน้าครูเป็นที่สุดเบื่อหน้าครูเป็นที่สุดเลยแต่ร่างกายแข็งแรง
ดีมากหลับสบาย
ขับถ่ายทุกวันทุกวัน ไม่มีพิษ อยู่ในร่างกาย
สอนดี สบายตัวเยอะค่ะ
ข้อเข่าและข้อเท้าดีขึ้นค่ะแอโรบิคในน้ำสนุกสนุกสนุกค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
เจ๋งสุดยอดสนุกมากมาก
เหนื่อยโคตร
แอโรบิคในน้ำครูโหดโคตรโคตร
ครับวัยรุ่นชอบ
แอโรบิคในน้ำมันมันมากเพื่อสุขภาพในน้ำมันโคตรโคตร
สมศรีจัดให้
มันสุดๆค่ะ
แอโรบิคในน้ำสนุกจุงเลยกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยค่ะ
แข็งแรงค่ะสุขภาพดีแข็งแรง
ทำนี่ดีมากทำให้สุขภาพแข็ง
ได้ประโยชน์หลายอย่างค่ะแอโรบิคในน้ำครูฤทธิ์ชั้นหนึ่ง
เหนื่อยดี
แอโรบิคในน้ำยอดเยี่ยม
รู้สึก happy มาก
ยอดเยี่ยมมากครับ
ยินเบอร์
ๆยืนยงในน้
ดีจริงๆครูสอนได้สนุกมากเลย
เป็นเหมือนยาวิเศษ
กาแฟอร่อย เอาอีก